สวัสดีค่ะ น้ำท่วม เยอะมากค่ะ อันนี้ถนนนะคะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ นี่ <laughs> โอ้ย ไม่มีแรง ไม่สบายค่ะ เป็นไข้มาอาทิตย์หนึ่งแล้ว มาหาเก็บ อันนี้ผักกระเฉด ดูเก็บไปกินกับ น้ำพริกค่ะอยากกินน้ำพริก เป็นไข้ ยังไง <coughs> เป็นไข้มาอาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะ แต่ก็ยังไปทำงานอยู่ เอาแต่อ่อนๆเนาะ เอากินเอง หาปลากับใครเขาไม่เป็นหรอก ดวงไม่ขึ้น ยังไง น้ำเยอะมาก กินไม่เยอะหรอกค่ะ เดี๋ยวดูผักบุ้งด้วย น่าจะได้อยู่เนาะ เบื่อ ก็ยังไปทำงานอยู่ตามปกติแล้วค่ะ เอาอ่อนๆพอ นี่ กินไม่เยอะ กินคนเดียว ตำน้ำพริกกะปิไว้ ยอดน่ากินมากเลยทุกคน นี่ถ้าแม่รู้โดนเอ็ดนะ แม่บอกว่าให้นอน วันหยุดก็ให้นอน ให้นอน ให้นอน แต่เราอยากกิน น้ำพริกไง ตำไว้แล้ว ดูดิ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น เนี่ย ดูดิ ถนน โอ้ย ชีวิตยังไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปเนาะ คิดอะไรมากมาย ไปทำงานตอน ตี 4ฝนมันตกหนักทุกวันเลย ทนทนเอา ขี่รถลุยฝนไป เสื้อกันฝนไม่มีไง ลุยน้ำนี่ก็สนุกดีเนาะ คนหาปลาเป็นน่ะดี มีเยอะแยะ นู่นนู่นเดี๋ยวเราจะเดินไปเก็บผักบุ้งตรงนู้นกัน เห็นก็ลงคลิปอะไรนะ น้ำท่วม ที่นั่นที่นู่นที่นี่ ไม่ได้ลงตาม เพราะว่าจะตกเทรนไม่ทันเขาหรอก มันท่วมมานานแล้ว ถ้าคนที่มาที่บ้านสุรยาจะรู้ว่า น้ำท่วมเป็นเรื่องปกติ เนาะ ท่วม ทีนึง 2 เดือน 3 เดือน เขาไม่ท่วมแต่ฉันท่วมอ่ะ ทุกวันนี้ก็ซื้อน้ำกินเอา นี้มีรถยนต์เข้ามานะ ขับลุยน้ำเข้าไปเมื่อกี้นี้ นั้นต้นอะไรอ่ะ มีใครรู้จักบ้างเนี่ย อุ้ยเสียงปลาฮุบด้วยล่ะทุกคน เหนื่อยจัง ใครมองเห็นบ้างนู่นนู่นนู่นไกลๆนู่นน่ะ มีรถยนต์กำลังลุยน้ำออกมา เขาไปที่บ้านแม่ไง เราจะไปหลบตรงไหนเนี่ย อุ้ย <laughs> เกือบตกนะ อันนี้ก็พอแล้วมั้งเนาะ กินกับน้ำพริก นี่เจอที่หลบแล้ว เดี๋ยวเราหลบตรงนี้ อันนั้นน่ะมันยังไม่ท่วมเนาะ แต่เขาไม่ให้เข้าไปแล้ว เป็นที่ของทางรถไฟเขา เขาไม่อนุญาตแล้ว โอ้ยโอ้ย นี่ ใครได้ยินเสียงรถยนต์วิ่งออกมาบ้าง ลุยน้ำบานกระจายออกมาเลย เก่งเนาะ รถยนต์ใครก็ไม่รู้ น่าจะเป็นพวกอบต.หรือเปล่าไม่รู้นะ นี่ไง ลุยน้ำมาแล้ว คงจะเป็นอบต.อ่ะ ใช่ใช่ อบต.จริงๆด้วยล่ะ เขาคงไปที่บ้านแม่ เพราะบ้านแม่ท่วมหนักมากเลยนะ บ้านแม่เขาเตี้ยไง บ้านแม่เขาท่วมมานานแล้ว ลมพัดหนาว ได้มาแค่นี้มีผักกระเฉดเห็นไหม เอาผักบุ้ง <coughs> เดี๋ยวเอาไป ล้างให้สะอาด แล้วก็เอาไปกินกับน้ำพริก ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมมาให้กำลังใจ ขอบคุณทุก ยอดไลค์ยอดวิวการรับชม สับตะไคร้ใบมะกรูด ขอบคุณค่ะ ทุกกำลังใจเลยนะคะ ฝากกดไลค์ให้โสรยาจอยพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ